มาแล้วครับขบวนห้าห้าเก้านะ กำลังจะผ่านบ้านแฮด บ่ายสองสี่สิบนะ ห้าห้าเก้านี่มาทีหลัง ตองห้านะ แต่ว่า แซงมาก่อนแล้วนะครับ ผ่านบ้านแฮดไปแล้วนะครับ มีขบวนตองห้าตามหลังมาแล้วนะออกเมืองพลมาแล้วนะ แต่ตองห้านี่ไม่รู้ว่าจะ หนีเจ็ดห้าถึงสถานีไหนนะ <laughs>